มลจูดมลจูด มะม่วงป่า เดี๋ยวลุงจันทร์ลองไปเก็บ กินดูนี่นะครับ ลูกมันจะเป็นอย่างนี้ ก็รสชาติมันก็หวานเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายางมันจะเยอะ
ยอดงามงาม
สวัสดีครับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนานะครับ ก็จะหาเก็บผัก ตามธรรมชาตินะครับ ที่มันขึ้นเองนะครับ ตามลุงจันทร์ไปดูนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ลุงจันทร์ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากว่าติดงานศพของพ่อตานะครับ แทบไม่ได้ดูเม้นเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่ตอบช้านะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เม้นมา ถึงจะตอบช้าลุงจันทร์ก็จะตอบให้หมด แล้วก็จะแวะ บ้านเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้เขาเรียกผัก ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกมลดะตัว ภาษาไทยเรียก ผักอะไรลุงจันทร์ก็ไม่รู้จักนะครับ ลมแรงมากนะครับนี่โอ้ <laughs> โอ้ย ลักษณะลูกมันจะเป็นคล้ายๆ มันจะถอกๆคล้ายๆ ลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้ก็มลจูดมลจูด นี่ครับ ลักษณะใบของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รสชาติมันจะคล้ายๆกับผักหวานนะครับ ภาษาไทยเรียกต้นอะไรลุงจันทร์ก็ไม่รู้จักนะครับ เอาไปต้มกับ ปลาทูนึ่งอร่อยมากนะครับ แบบลวก <laughs> ลวกจะได้ลวกจูด
นี่น่ะสกัดมันสกัดเจอนะ
นาจะได้นู
บาท
อ๋อ อ่ะผักอะไรก็เก็บไปหมดเลยครับที่กินได้นะ <laughs> คนเฒ่าคนแก่เคยพากินมาตั้งแต่เด็กเนาะ ผักที่กินได้เราก็เก็บไปอันนี้ ยอดงามๆลวกดาตัว <laughs> ยอดงามๆ ผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ นี่คือยอดสะเดานะครับงามงาม อันนี้ต้นมะตูมนะครับ ยอดมันกินกับลาบอร่อยมากนะครับ ลุงจันทร์มาเก็บบ่อยตรงนี้นะครับ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ มะม่วงป่า ทุกวันไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยเห็นมีอยู่ต้นเดียวเท่าที่เดินเท่าที่รู้มามีต้นเดียวตรงนี้นะครับนี่ ลูกดกเลยนะครับ มะม่วงป่าแต่ยางมันจะเยอะ เดี๋ยวลุงจันทร์ลองไปเก็บ กินดูนี่นะครับลูกมันจะเป็นอย่างนี้ ก็รสชาติมันก็หวานเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายางมันจะเยอะ สุกแล้วลูกมันจะหล่น หล่นอย่างนี้นะครับ พวกวัวพวกอะไรชอบมากินนะครับ วัวจะชอบกินมากนะครับ ลักษณะต้นของมันนะครับ หายากนะครับทุกวันนี้ ยอดสะเดางามงามนะครับ นึกถึงสมัยก่อนเนาะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาชอบ เอาไป ห่อใบตองแล้วก็ ย่างนะครับ อร่อยมากนะครับ จิ้มกับน้ำพริก แต่ลุงจันทร์ชอบกินดิบ <laughs> ยอดงามงาม ช่วงที่มันขึ้น ยอดใหม่ๆอย่างนี้ลุงจันทร์ชอบนะครับ ชอบกว่าดอกมันอีกนะครับ อันนี้เขาจะเรียก ภาษาเขมรเรียก เดิมเจรีมัน <laughs> ยอดงามงาม เอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริกอร่อยนะครับ เดี๋ยวลุงจันทร์จะขึ้น ก็สูงเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองขึ้นดู โอ้สูง ขึ้นไหวหรือเปล่านี่ เห็นต้นขนาดนี้พอขึ้นมาทำไมสูงจัง ลมแรงมากนะครับ ยอดงามงาม หอบ <laughs> นี่แหละครับ ก็หากินยากนะครับ ถ้าอยากกินก็หาไม่ได้หรอกครับ ก็มันจะมีประมาณช่วงเดือนนี้แหละครับ หลังจาก เดือนนี้ไปแล้วก็หาไม่ได้หรอกครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงตัวนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ